โอเคครับ วันนี้พา มาชมสาระ เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราเปิดประตูจะมีเสียงตี๊ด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 ใช่ไหมครับ เวลาเราปิดก็จะเงียบนะครับ ก็สำหรับบางคนที่เปิดเครื่องเสียงหรือว่าชอบเปิดประตูทิ้งไว้นั่งชิลหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ รำคาญเสียงติ๊ดๆนะครับ ก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ เวลา เซ็นเซอร์ตัวนี้มันถูกปิดไปมันก็จะเงียบ ตัวนี้ออกมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นวีโก้ เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์ 10 มาหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ หมุนนะครับ โอเคครับ เงียบ แล้วเราก็เอาออก จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับคนที่พักรถจอดไม่ได้เปิดแอร์นะครับ หรือไม่ก็เปิดเครื่องเสียง โอเคครับ